สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะอาจารย์มิกซ์จะมาวิเคราะห์ในเรื่องราวเกี่ยวกับเกมจิตวิทยาสามก๊กว่าหัวข้อเนี่ยนะฮะน่าจะใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างมากถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยจะต้องประสบพบเจอกับผู้คนต่างๆที่มีความ toxic ผู้คนต่างๆที่อยู่รอบข้างรอบด้านในที่ทำงานหรือที่ไหนก็ตามนะครับผู้คนนั้นมีอยู่หลากหลายแบบมากบ้างก็ดีบ้างก็ไม่ดีแต่ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเข้าใจหลักการวิธีคิดแล้วผมเชื่อเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับว่าท่านผู้ชมจะอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างสงบสุขมากที่สุดเท่าที่จะทำได้และเมื่อเข้าสู่สภาวะของความสงบสุขแล้วจิตใจมันก็แจ่มใสสามารถก้าวหน้าและมีความสุขเพื่อแผ่ความสุขไปยังคนรอบข้างได้อันนี้แหละครับคือมูลเหตุสำคัญของการมารับฟังมารับชมการวิเคราะห์เกมจิตวิทยาสามก๊กซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนนะครับของ Samkok Insight เอาละครับในเรื่องของสามก๊กเนี่ยเป็นเรื่องราวของการสู้รบมาอย่างยาวนานนะครับเกินกว่า60ปีก็แล้วกันก็เอาเป็นว่าใน60ปีเนี่ยมีการสู้รบกันตั้งแต่โจผีไปจนกระทั่งถึงสิ้นสุดสามก๊กก็คือยุคของลูกชายของสุมาเจียวที่มีชื่อว่าสุมาเอียนก็จบเพียงแค่นั้นแต่เรื่องราวที่เราสามารถที่จะถอดรหัสออกมาได้นั้นมากมายเหลือเกินเป็นประโยชน์นานับประการเหลือเกิน ที่ผมบอกว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็เพราะว่า ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงการใช้จิตวิทยาที่ส่งผลต่อการปฏิบัติและพฤติกรรมการตอบสนองของผู้อื่นเป็นสำคัญมิได้พูดถึงเรื่องราวของการใช้เล่ห์เพทุบายในทางการสงครามการวางหมากค่ายกลอะไรต่างๆอันนั้นมีโอกาสก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของค่ายกลนะครับแต่เรื่องของจิตวิทยาที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าการเอาชนะค้าคานศัตรูหรือคนที่เป็นภัยคุกคามต่อเรานั้นมิอาจจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังเข้าประหัตประหารกันหากแต่ว่าเป็นการใช้สติปัญญาการเล่นเกมในสมองของคู่แข่งเปรียบเสมือนเอามือนะครับล้วงเข้าไปในสมองคู่แข่งนะถ้าท่านเคยดูหนังฝรั่งนะครับแล้วก็เข้าไปบิดเบี้ยวนะทางความคิดซึ่งต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนว่าสิ่งที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้นะครับเราจะต้องใช้เฉพาะในทางที่ดีเท่านั้นในทางที่ไม่ดีเราห้ามใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นเกมในการบิดเบือนความคิดของภัยคุกคามดังนั้นเรามาฟังกันนะฮะผมก็จะพูดถึงเคสทั้งหมดเนี่ย5เคสด้วยกันแล้วก็จะค่อยๆร้อยเรียงอธิบายให้ฟังว่าในแต่ละเคสนั้นมีการใช้เทคนิคทางจิตวิทยาอย่างไรบ้างมาเริ่มกันในเคสแรกครับเคสแรกนี้เป็นเรื่องของการใช้คนใกล้ตัวเป็นตัวประกันทางความคิดหมายความว่าอย่างไรครับใช้คนใกล้ตัวเป็นตัวประกันทางความคิดนั้นมักจะใช้กับบุคคลที่มีความเฉลียวฉลาดมีความสามารถและไม่อาจที่จะเอาชนะทางเหตุผลได้จึงต้องเล่นเกมในลักษณะที่ใช้คนใกล้ตัวมาเป็นเครื่องมือซึ่งมันก็ออกจะดูโหดไปมากพอสมควรเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่โจโฉ ต้องการบุกเข้าตีนะฮะทางด้านตอนใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ในแถบกังตังในขณะนั้นเนี่ยเล่าปี่ต้องหนีโซซัดโซเซหลบลี้หนีภัยมาอยู่ที่เมืองกังแฮนะฮะมาอยู่กับเล่ากีบุตรชายของเล่าเปียวเพราะว่าโจโฉก็เขมือบกลืนกินมาเรื่อยนะทำให้เล่าปี่นั้นจะต้องสูญเสียภรรยาไปคนหนึ่งครับก็คือนางบีฮูหยินที่ตัดสินใจลาโลกไปในบ่อน้ำท่ามกลางความเสียอกเสียใจของจูล่งและบรรดานายทหารทั้งหลายเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยโลซกก็เห็นว่าภัยคุกคามมันจะมาถึงกังตังนะครับก็โลซกนั้นเป็นหนึ่งในขุนนางฝ่ายของกังตังล่องเรือน้อยลอยวน แล้วก็มาถึงที่เมืองกังแฮเมื่อมาถึงที่เมืองกังแฮแล้วไซเนี่ยก็มาทำการเข้าพบจูกัดเหลียงขงเบ้งกับเล่าปี่เพราะได้ยินว่ามาตรงนั้นเนี่ยก็จะมาถามสถานการณ์ว่าเป็นอย่างไรมาหาข่าวหาไปหามาก็เลยหาเรื่องให้กับฝ่ายของซุนกวนนะครับแต่จริงๆก็เป็นการหาเรื่องที่ถูกนะฮะโลซกพาขงเบ้งครับลงเรือลำน้อยไปจนกระทั่งไปขึ้นฝั่งของกังตังคนแรกที่ไปทำการเข้าพบเนี่ยก็แน่นอนว่าคือซุนกวนนะครับนายใหญ่แห่งกังตังแต่สุดท้ายซุนกวนจะไม่ตัดสินใจ 100% ได้ถ้าขาดบุคคลผู้หนึ่งนะนั่นก็คือจิวยี่จิวยี่นั้นเป็นพี่น้องร่วมสาบานของซุนเซ็กพี่ชายของซุนกวนผู้ล่วงล้ำไปแล้วแต่จิวยี่นั้นเป็นคนที่สำคัญจริงๆครับขาดไม่ได้ฮะกังตังจะขาดคนนี้ไม่ได้ในยามนั้นเลยทีเดียวครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่เป็นตัวตายตัวแทนของซุนเซ็กมีความภักดีต่อแผ่นดินนะหรือว่าเอาง่ายๆครับภักดีต่อตระกูลซุนนะครับอาจจะไม่ได้ต่อแผ่นดินแต่ว่าต่อตระกูลซุนแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถเป็นแม่ทัพเรือที่เก่งที่สุดนะในยุคสามก๊กเนี่ยถ้าถามว่าใครคือแม่ทัพเรือที่เก่งที่สุดต้องบอกว่าเป็นจิวยี่ผู้นี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าพอขงเบ้งนะฮะคุยกับซุนกวนซุนกวนรับปากแล้วแต่คนหนึ่งที่จะต้อง convince ให้ได้ก็คือจิวยี่นะฮะ convince ก็คือไปโน้มน้าวนะฮะไปจูงใจให้สำเร็จถ้าจิวยี่ยอมที่จะรบด้วยนะกับโจโฉนะฮะเชื่อในสิ่งที่จูกัดเหลียงขงเบ้งได้เสนอมาก็เอาเป็นว่าซุนกวนจะทำการรบด้วยภารกิจหนักมันก็มาตกอึ้งอยู่บนบ่านะครับของขงเบ้งจูกัดเหลียงที่จะต้องไปเจรจากับจิวยี่ แต่ไหนๆก็ไหนๆละก็จะต้องไปคุยให้จงได้ละเพื่อเจ้านายอย่างเล่าปี่ เพื่อสมัครพรรคพวกอย่างกวนอูเตียวหุยและบรรดาพี่น้องประชาชนที่อพยพกันมาอย่างมากมายมหาศาลเมื่อไปเจอหน้ากับจิวยี่จิวยี่กำลังดีดพิณอยู่อย่างมีความสุขเล่นพิณไปกับเสียวเกี้ยวหนึ่งในสองหญิงงามแห่งกังตังปรากฏว่า เมื่อขงเบ้งและโลซกไปถึงเด็กรับใช้ก็ไปรายงานต่อท่านจิวยี่ว่ามาบัดนี้ท่านโลซกได้พาจูกัดเหลียงขงเบ้งมาขอเข้าพบที่จวนของท่านขอให้ท่านออกไปพบกับพวกเขาด้วยจิวยี่ก็เกิดอาการโมโหโทโสเพราะกำลังหลีแฟนอย่างมีความสุขก็บอกเอา เดี๋ยวจะออกไปพบก็แล้วกันเมื่อออกมาพบก็มา ปะหน้านะฮะกับจูกัดเหลียงขงเบ้งกับโลซกก็ทักทายโลซกกันเสียดิบดีหลังจากนั้นขบวนการในการเริ่มพูดถึงสถานการณ์ที่น่าสิ่วน่าขวัญในการที่โจโฉนั้นได้นำกองทัพมาเนี่ยนะฮะก็เริ่มสักราชขึ้นแล้วครับโลซกกับจูกัดเหลียงก็เล่าให้ฟังว่าสถานการณ์ตอนนี้ข้างนอกท่านรู้ใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้แหละแต่ปรากฏว่าจิวยี่ก็บอกว่ารู้ดีว่าโจโฉยกทัพมา ก็เลยถามความเห็นของจูกัดเหลียงขงเบ้งว่าท่านมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ควรจะต้องทำอย่างไรขงเบ้งบอกว่าอันที่จริงแล้ว ข้าคิดว่าไม่ควรจะไปรบกับโจโฉ เพราะว่าโจโฉนั้นมีกองกำลังอย่างมากมาย ซึ่งเมื่อประเมินสถานการณ์แล้วการที่จะสามารถเอาชนะฝ่ายของโจโฉได้มันแทบไม่มีเลยโอกาสชนะมีเพียงแค่ 10-20% ดังนั้นจึงไม่ควรไปสู้รบกับโจโฉก็ควรยอมศิโรราบไปแบบนั้นโลซกนั้นเป็นคนซื่อเมื่อได้ยินในสิ่งที่จูกัดเหลียงขงเบ้งได้กล่าวเช่นนั้นก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากเพราะว่าโลซกรู้ดีว่าถ้าเกิดว่าโจโฉสามารถเอาชนะกังตั๋งได้ชะตากรรมของซุนกวนก็คงจะไม่ต่างอะไรกับเล่าจ๋อง โลซกจึงได้หันไปตวาดใส่ขงเบ้งว่าท่านขงเบ้งพูดแบบนี้มันไม่ดีเลยท่านจะให้ท่านซุนกวนกับพวกเรายอมแพ้ไม่ทำอะไรงอมืองอเท้าแบบนี้ไม่สมเป็นท่านจูกัดเหลียงขงเบ้งเลยท่านฮกหลงพูดแบบนี้เดี๋ยวจะเสียสมญาเสียชื่อเอานะจิวยี่ก็หันมาตวาดใส่โลซกว่าท่านโลซกนี่เป็นคนไม่มีวิสัยทัศน์เอาเสียเลยเพราะสิ่งที่ท่านขงเบ้งได้กล่าวมานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเราจะต้องรู้ว่าใครเป็นใครอย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงชีวิตมันก็จะผาสุกมีความสุขก็เห็นด้วยกับท่านขงเบ้งแต่จิวยี่ก็ยังสงสัยและกังวลก็เลยถามขงเบ้งไปว่าท่านขงเบ้งแล้วมันจะมีวิธีอื่นไหมที่จะทำให้เราไม่สูญเสียดินแดนให้โจโฉขงเบ้งก็เลยบอกว่าจริงๆมีอยู่วิธีการหนึ่งง่ายนิดเดียวไม่ต้องเสียกำลังทหารแม้แต่นายเดียวจิวยี่ก็ทำทีสนใจถามขงเบ้งไปว่าท่านอาจารย์ท่านมีวิธีการอย่างไรกันเล่าช่วยบอกช่วยชี้แนะแถลงไขให้ข้าด้วยเถิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับกำลังจะเข้าสู่เกมจิตวิทยาสามก๊กส่วนแรกเลยนะครับที่ผมจะได้เล่าให้ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับนั่นก็คือการใช้คนใกล้ตัวเป็นตัวประกันทางความคิดต้องเน้นย้ำก่อนนะครับไม่ใช่ตัวประกันจริงๆแต่เป็นตัวประกันทางความคิดแต่ถึงกระนั้นมันก็ออกจะเลวร้ายเหมือนกันนะครับลองมาฟังกันดูนะครับว่าขงเบ้งทำอย่างไรขงเบ้งจึงได้บอกจิวยี่ไปว่าข้ามีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ท่านฟังก็จะตอบคำถามนี้ได้เป็นอย่างดีเมื่อครั้นในอดีตสิ่งที่โจโฉต้องการมีอยู่แค่สองสิ่งในชีวิตสิ่งแรกก็คือการเอาชนะดินแดนทั้งปวงทุกคาบสมุทรและรวมเป็นหนึ่งเดียวขึ้นเป็นองค์ฮ่องเต้องค์จักรพรรดิ ในสิ่งที่สองก็คือการสร้างปราสาทนกยูงทองแดงซึ่งในขณะนี้โจโฉได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้มีหญิงงามจากทั่วสารทิศเข้าไปอยู่ในนั้นเพื่อบำเรอความสุขให้กับโจโฉแต่หญิงใดก็เทียบมิได้กับลูกสาวสองคนของบุคคลที่ชื่อเกียวก๊กโล คนแรกชื่อว่าไต้เกี้ยว คนที่สองชื่อว่าเสียวเกี้ยว สิ่งนี้ปรากฏอยู่ในบทกลอนที่โจสิทธิ์บุตรชายคนโปรดของโจโฉได้แต่งให้บิดา ว่ามีนางสองเกี้ยวอยู่เคียงข้าง สิ่งใดก็ไม่สำคัญแล้วในชีวิต คงเบ้งบอกว่าได้ข่าวว่าในพื้นที่เขตของกลางต่างนี้เกียวก๊กโลอาศัยอยู่ ก็ขอให้ท่านจิวยี่ได้จับตัวสองสาวอย่างไต้เกี้ยวและเสียวเกี้ยว ลงเรือลำน้อยส่งไปให้โจโฉที่ริมฝั่งเกงจิ๋วเมื่อโจโฉ ได้สองนางนี้แล้ว ก็จะสั่งให้ถอยทัพกลับไปยังพระนครฮูโตยังปราสาทนกยูงทองแดง ใช้เวลาปรนเปรอบำเรอความสุขอยู่กับสองนางนี้ โดยไม่ออกมารบกับท่านอีกต่อไป แค่นี้ก็เป็น solution ที่ทำให้การศึกจะได้สงบลง โดยไม่ได้เสียเลือดเสียเนื้อแต่อย่างใด หลังจากนั้นจิวยี่ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟด้วยเหตุที่ว่านางเสียวเกี้ยวเป็นภรรยาของตนเอง ที่เพิ่งเล่นพิณกันอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก่อนมาพบกับขงเบ้งโบราณว่าเสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียสามีให้กับใคร อันนี้ก็เหมือนกันเสียทองท่วมหัวก็คงไม่ยอมเสียภรรยาให้กับใคร มันเป็นเรื่องที่ทนไม่ได้กับศักดิ์ศรีที่จิวยี่จะต้องเสียไป ดังนั้นจิวยี่จึงประกาศศึกว่าจะรบอย่างเอาเป็นเอาตาย เอาชนะโจโฉให้ได้ นี่คือสิ่งที่ขงเบ้งเล่นจิตวิทยาจับภรรยาของจิวยี่เป็นตัวประกันทางความคิด เพื่อช่วงใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองให้จิวยี่ไม่มีหนทางที่จะถอยไปอีกแล้วท่านผู้ชมครับหลายคนเข้าใจไปว่าจิวยี่นั้นเป็นคนด้อยปัญญาแบบนี้ได้อย่างไร กับการใช้กลเม็ดแบบง่ายๆแบบนี้ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ขงเบ้งได้กระตุกกระตุ้นให้จิวยี่ได้คิดก็คือว่า ถ้าจิวยี่จะต้องพ่ายแพ้ต่อศึกในครานี้ เห็นทีนางเสียวเกี้ยวจะต้องตกเป็นของโจโฉเป็นแน่แท้ ดังนั้นจิวยี่ไม่มีทางอื่นครับ เมืองกังตังอาจไม่สำคัญเท่าเสียวเกี้ยว ดังนั้นขงเบ้งรู้จุดนี้จึงได้ใช้สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของจิวยี่เป็นตัวประกัน แม้ว่าจิวยี่จะรู้ว่าขงเบ้งเล่นเกมเล่นกลนี้ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ขงเบ้งใช้เสียวเกี้ยวเป็นตัวประกัน คล้ายๆกับในสมัยที่ลิโป้ครับคล้ายกันมากเลยนะครับ เพราะว่าลิโป้นั้นชอบพอกับนางเตียวเซียนเป็นอย่างมาก อ้องอุ่นใช้เตียวเซียนเป็นเครื่องมือ นางนกต่อให้ลิโป้นั้นสังหารพ่อบุญธรรมตัวเองอย่างตั๋งโต๊ะ ซึ่งนั่นทำให้โมเมนตัมทางการเมืองการปกครองของอาณาจักรฮั่นนั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลและนี่คือเกมจิตวิทยาสามก๊กสิ่งที่หนึ่งที่จูกัดเหลียงขงเบ้งใช้กับจิวยี่แม่ทัพใหญ่แห่งกังตัง ในอีกเคสหนึ่งฮะในเกมจิตวิทยาสามก๊กเนี่ยก็ยังอยู่กับจิวยี่นะครับเมื่อกี้โดนหลอกไปนะฮะคือไม่ได้หลอกในทางเหตุผลได้แต่หลอกจิตใต้สำนึกครับเรียกว่าเกินต้านทานแล้วครับถึงแม้จะรู้ทันรู้ว่าหลอกแต่เต็มใจให้หลอกอะไรประมาณเนี้ยต่อไปครับเป็นเรื่องของจิวยี่อีกเรื่องหนึ่งก็คือจิวยี่นั้นหลอกเจียวก้านคือเจียวก้านกับจิวยี่เนี่ยเขาเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับนับตั้งแต่ในวัยเด็กแต่ว่าพอเติบโตขึ้นมาต่างคนก็ต่างไปมีการมีงานที่แตกต่างกันมีวิถีชีวิตที่ไปกันคนละทิศคนละทางเจียวก้านไปทำงานอยู่กับโจโฉในขณะที่จิวยี่นั้นไปทำงานอยู่กับซุนกวนแห่งกังตังเมื่อสองเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับอยู่กันคนละฝั่งนายสั่งมาก็ต้องทำคนละอย่างกันเจียวก้านอาสาโจโฉครับเพื่อมาเกลี้ยกล่อมให้จิวยี่ยอมศิโรราบยอมแพ้เพราะใครก็รู้ละครับว่ากุญแจหลักสำคัญของกองทัพกังตังและความมั่นคงแห่งกังตังนั้นไม่ใช่ซุนกวนหากแต่ว่าคนคนนั้นก็คือจิวยี่ครับจิวยี่ได้พบเจอกับเจียวก้านหลังจากที่โจโฉได้ส่งเจียวก้านมาเจรจาก็พูดคุยกันไปพูดคุยกันมาเจียวก้านพยายามที่จะมาหว่านล้อมแต่ยังไม่ได้ทันมีจังหวะในการหว่านล้อมแต่อย่างใดครับจิวยี่ก็ชวนเจียวก้านมาทานข้าวงานเลี้ยงกันเรียกว่าจัดงานเลี้ยงกันอย่างจัดเต็มเพราะว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ในวัยเด็กเมื่อมาเจอหน้ากันก็ต้องมากินข้าวกันหน่อยสิเพื่อนเพื่อนจะรีบไปไหนจะพูดอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันเจียวก้านก็ต้อง go with the flow ครับทำการพูดคุยเจรจาพาทีหารืออะไรต่างๆอย่างดีๆนะฮะกับจิวยี่กันไปเรื่อยๆต่างคนต่างดื่มเครื่องดื่มจนกระทั่งมึนเมากันไปจิวยี่ก็เลยบอกว่าเราไม่ได้นอนด้วยกันมานานแล้วนะเพื่อนนะมานอนเล่นคุยกันตามประสาเพื่อนรักย้อนเวลาวัยเด็กวัยเยาว์กันเสียหน่อยจิวยี่ก็เลยพาเจียวก้านไปนอนห้องเดียวกันคุยกันไปคุยกันมาแต่ก็เรียกได้ว่าดื่มเครื่องดื่มไปจัดเต็มเยอะไปเสียหน่อยก็เลยทำให้ต่างฝ่ายก็ต่างผล็อยหลับไปแต่จริงๆแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับจิวยี่นั้นไม่ได้เกิดอาการมึนเมาหนักเรียกว่าภาพตัดแต่อย่างใดแต่ว่าจิวยี่ก็แกล้งครับนี่เป็นเกมจิตวิทยาที่มีเป้าหมายทางการเมืองมุ่งหวังที่จะให้เจียวก้านนั้นนำข่าวลวงหรือข้อความอันเป็นเท็จกลับไปนะฮะสู่ที่กองทัพของโจโฉในอีกริมฝั่งขโนนนะฝั่งน้ำฝั่งขโนนอะไรประมาณนี้นี่นะครับปรากฏว่าจิวยี่ก็ทำแซงเป็นคุยกับลูกน้องเพราะคิดว่าเจียวก้านหลับแล้วแต่จิวยี่ก็รู้ว่าเจียวก้านไม่หลับนึกออกไหมครับไม่งงนะฮะเรียกว่าเป็นการโกหกแบบ2มิติยกกำลังสองเลยทีเดียวละครับจนเจียวก้านนั้นไปได้ยินข่าวเท็จว่าชัวมอและเตียวอุ่นซึ่งเป็นแม่ทัพเรือที่เก่งที่สุดนะฮะของโจโฉในขณะนั้นเนี่ยได้ทำการเป็นไส้ศึกกับจิวยี่ครับเรียกว่าเป็นไส้ศึกอยู่กับกองทัพโจโฉคอยส่งข่าวต่างๆให้กับจิวยี่แต่อันที่จริงแล้วชัวมอกับเตียวอุ่นนั้นไม่ได้เป็นไส้ศึกครับทั้งสองคนก็ทำงานให้กับโจโฉตามปกตินั่นแหละครับเมื่อเจียวก้านเข้าใจผิดแล้วก็แอบลักลอบหนีข้ามน้ำไปฝั่งขโนนกลับไปยัง กองทัพของโจโฉไปบอกข่าวกับโจโฉในเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับในศึกที่ผาแดงเนี่ยนะครับปรากฏว่าพอโจโฉนั้นได้ยินได้ทราบกับเรื่องนี้นะครับเพราะเจียวก้านก็ไปบอกโจโฉว่าตอนนี้ชัวมอกับเตียวอุ่นนั้นเป็นไส้ศึกของฝ่ายกังตังมาแฝงตัวอยู่ที่กองทัพของเราก็ขอให้ท่านโจโฉนั้นมีความระมัดระวังในเรื่องนี้ให้จงดีสองคนนี้ไม่ใช่คนดีแต่อย่างใดโจโฉนั้นเมื่อได้ยินเจียวก้านพูดตอนนั้นก็เรียกว่าคงจะมีเรื่องราวอะไรที่จะต้องแก้ไขปัญหาเยอะแยะมากมายก็เลยพลั้งมือพลั้งปากสั่งการไปว่าให้ทำการประหารชีวิตชัวมอกับเตียวอุ่นในบัดดลแล้วเมื่อโจโฉนั้นอารมณ์เย็นขึ้นบอกว่าน่าจะไม่ใช่หรืออย่างไรต้องมาสืบสวนสืบสาวราวเรื่องกันก่อนโจโฉกำลังจะให้ลูกน้องไปหยุดยั้งนะครับคำสั่งที่ให้ประหารชีวิตตัวมอกับเตียวอุ่นแต่ปรากฏว่าไม่ทันกินเสียแล้วครับชัวมอกับเตียวอุ่นนั้นได้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจด้วยคมดาบนะครับของบูสู่เพชฌฆาตทั้งสองรายไปเป็นที่เรียบร้อยนี่คือเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นโจโฉนั้นถูกหลอกครับด้วยการปล่อยข่าวเท็จของจิวยี่ฝากเจียวก้านเป็นพาหะนำมาเล่าให้โจโฉฟังแล้วโจโฉก็ดันไปเชื่อเสียด้วยก็เลยทำให้โจโฉนั้นจะต้องสูญเสียลูกน้องนะครับถึง2คนนี่คือเกมจิตวิทยาที่เจียวก้านนั้นไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับแล้วก็การใช้คนเนี่ยไปใช้คนที่จิตอ่อนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของโจโฉเหมือนกันทำให้โจโฉนั้นจะต้องสูญเสียมือดีทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นชัวมอกับเตียวอุ่นซึ่งนั่นทำให้โจโฉไม่มีแม่ทัพเรือมืออาชีพอีกต่อไปจะต้องใช้แม่ทัพบกมาทำการรบบนเรือแบบอแดปกันไปสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้นะฮะในศึกที่ผาแดงโดยนี่เป็นหนึ่งในมูลเหตุสำคัญที่ทำให้โจโฉนั้นจะต้องพ่ายแพ้ต่อกองทัพของฝ่ายกังตังที่มีซุนกวนเป็นผู้นำสูงสุดและมีจิวยี่เป็นแม่ทัพเรือแม่ทัพใหญ่ของฝ่ายกังตังไปเลยทีเดียวครับ อีกสักเหตุการณ์หนึ่งนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไปก็ฝากผลงานเอาไว้ในเรื่องราวของโจโฉนะที่แหมแสบไปถึงทรวงเลยทีเดียวแล้วครับเพราะว่าโจโฉเนี่ยยุแยงตะแคงรั่วเกมจิตวิทยาหลอกคนที่บุ่มบ่ามมุทะลุจนเสียการใหญ่อย่างม้าเฉียวทำให้ม้าเฉียวนั้นตัดแขนหันสุยโจโฉนั้นทำการรบกับม้าเฉียวครับเหตุก็เพราะว่าโจโฉดันไปประหารชีวิตม้าเทงเจ้าเมืองเสเหลียงซึ่งเป็นบิดานะครับของม้าเฉียวปรากฏว่าม้าเฉียวก็โกรธมากนำพาพันธมิตรนะครับซึ่งเป็นกุนอาละครับแหมกุนอาหันซุยเป็นเพื่อนของบิดาตัวเองอย่างม้าเทงมาร่วมกันต่อสู้กับโจโฉในระยะแรกเนี่ยก็มีความคู่ขี้สูสีกันเป็นอย่างมากแต่ไม่รู้อีท่าไหนล่ะครับโจโฉตัดสินใจครับคือตอนรบตอนแรกเนี่ยม้าเฉียวลุกไล่นะใส่โจโฉจนต้องตัดหนวดทิ้งเป็นสถานการณ์ที่โจโฉนั้นอับอายขายหน้าอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวครับแต่ทีนี้ด้วยแผนการนะครับของกุนซือที่ปรึกษาทั้งหลายนั้นก็ได้วางแผนเพราะรู้ว่าจิตใจเห็นไหมฮะเกมจิตวิทยานะฮะจิตใจของม้าเฉียวนั้นเป็นคนที่บุ่มบามมุทะลุใจร้อนคือการใหญ่เนี่ยมันต้องใจเย็นๆนะฮะรีบเร่งไปมากเกินไปก็จะขมำได้โจโฉ ใช้แผนนะครับซ้อนแผนนะทำให้หันซุยนั้นมาคุยกับโจโฉแบบลับๆแล้วทำการปล่อยข่าวลวงๆนะครับมีการใช้จดหมายมีการลบข้อความต่างๆแล้วก็ทำให้ม้าเฉียวไม่เห็นว่าหันซุยมีข้อความที่เหมือนกับลบทิ้งเองแต่จริงๆโจโฉลบมาแล้วนะครับสุดท้ายความหวาดระแวงนี้สุดท้ายก็ทำให้ม้าเฉียวนั้นทะเลาะกับหันซุยจนจะต้องตัดแขนหันซุยพอตัดแขนหันซุยเสร็จปุ๊บเนี่ยจากมิตรกลายเป็นศัตรูในทันทีแล้วครับหันซุยก็หันมานะร่วมมือกับโจโฉไปปราบม้าเฉียวทำให้กองทัพของม้าเฉียวนั้นจะต้องพังทลายลงจนม้าเฉียวจะต้องควบม้าหนีไปเอาตัวรอดไปได้แค่คนเดียวนะครับจนกระทั่งไปถึงที่เมืองฮันตงนะฮะไปอาศัยอยู่กับเตียวล่อแล้วหลังจากนั้นก็ไปอยู่กับเล่าปี่นะครับก็โดนกลเกมจิตวิทยาของขงเบ้งนี่เรียกว่าคนเก่งก็จริงแต่ใจร้อนไม่มีสติขาดสติก็โดนเกมจิตวิทยาไปและนี่ก็คือเรื่องราวแบบพอสังเขปนะครับในเกมจิตวิทยาสามก๊กหรืออาจจะเรียกกันว่ากลเกมจิตวิทยาสามก๊กวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมากครับที่ติดตามรับชมกันมาถึงตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe ก็สามารถกดกันได้แล้วพบกันดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีๆแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ